เขาเขาเรียก
อันนี้ไม่ใส่ผักนะคะ
พี่ว่าก๋วยเตี๋ยวเจ๊อะไรฮะเนี่ยมี
เจ๊เดียววัดไผ่
เจ๊เลี้ยว
เจ๊เนี้ยวเนี้ยวนอนหนูอ่าค่ะ
เจ๊เนี้ยววัดไผ่อ่า
อ่าค่ะ อ่ะเหรอร้อย
ปลานิลเนาะปลานิลตัวใหญ่ ปลานิลว่าฮะเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ ผมยังอยู่ที่สองพี่น้องสุพรรณบุรี นี่ฮะผมมายืนอยู่ จะเรียกหน้าวัดหรือหลังวัดล่ะ
หน้าวัดจ้ะ
ตรงเนี้ยนะเป็นหน้าวัดนะ
อ่ามากมากสมัยก่อนมันเป็นเรือใช่ไหมคะมันก็เป็นหน้าวัดแต่เดี๋ยวนี้เขาจะเรียกเป็นหลังวัดแล้ว
อ่าใช่ใช่ อ่านี่แหละต้องมาถามคนเก่าคนแก่
ค่ะ เมื่อก่อน
ผมอยู่มายืนอยู่โบราณเรียกว่าหน้าวัดนะ
ใช่
เนี่ยหน้าวัดเนี่ยคือวัดไผ่โรงวัวเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนนะเขาสัญจรทางนี้
ใช่ค่ะ
เนี่ยนี่คือคลองพระยา
ใช่พระยาบรรลือ
บรรลือ ซึ่งซึ่งมันเชื่อมต่อกับแม่น้ำท่าจีนอยู่นู้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แม่น้ำท่าจีนอยู่ตรงนู้นนะผมว่าแล้ว แถวนี้เป็น เอ่อเรียกว่า เอ่อตลาดยามเช้านะตลาดยามเช้าของชาวสองพี่น้องของชาว
ค่ะ
วัดไผ่โรงวัวฮะ เนี่ยเช้าเช้าตอนนี้ประมาณหกโมงเช้า สังเกตไหมครับ วันนี้ เมื่อวานนี้ผมมาจากกรุงเทพอะยี่สิบสี่องศา เมื่อกี้ผมดูมิเตอร์ในรถยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ อุณหภูมิยี่สิบเอ็ดองศานะฮะแถวนี้ อ่าเดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชม ตลาดยามเช้าวิถีชีวิตยามเช้าของชาว อำเภอสองพี่น้องหรือจะเรียกว่าชาวบ้านที่ละแวก วัด ไผ่โรงวัวนะครับมาดูเนี่ยอันเนี้ย คลองพระยาบรรลือ ซึ่งเมื่อก่อนการสัญจรไปมาอะไรต่างๆก็ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าวัดฮะ แม่น้ำท่าจีนไปทางนู้น นี่ นี่ฮะ ก็เรียกว่าเป็นย่านเก่าก็ว่าได้เนาะแถวนี้ เรียกว่าเป็นย่านเก่านะฮะ
เอาไปดีอ่ะยายกินอะไร กินอะไร
ตรงนี้เขาขายโจ๊ก
แม่หนูอะหนูซื้อกล้วยไปทีมาให้แล้วอันนี้เอางั้นนะ
นี่โจ๊กหม้อใหญ่
หมดแล้วจ้า
หมดแล้วเอ้า จะมานั่งกินโจ๊กหน่อย
หมดแล้วค่ะ
นี่ขายในกี่โมงครับหมดเนี่ย
ห้าครับ
ตีห้าอ๋อ
ห้ามาแล้ว
นี่หกโมงกว่าๆ
ค่ะ
หมด
ขายดีมากวันนี้
โอ้ขายดีมาก
จะขายดีทุกวันแหละจริงๆแล้ว
ใช่ มาเอ้านี่มีเลือดหมูนี่ผมจะกินเลือดหมูหมดอีกแล้ว
มีแต่ข้าวต้มหมูล้วนธรรมดาธรรมดาได้ค่ะได้ได้
อ๋อ นี่คนพี่คนนี้บอกของพี่ได้ไหม
ไม่ไม่สั่งไว้จ้ะ
เขาสั่งไว้ อ่ะอด
มีแต่ข้าวต้มหมูล้วนทานไหมล่ะค่ะ
เดี๋ยวเดินหาอะไร กินก่อน แหมผิดหวังแต่เช้า ขอบคุณครับขอบคุณครับอากาศก็โล่งๆโปร่งๆสบายดีฮะผู้คนไม่พลุกพล่านเท่าไหร่ นี่เป็นด้าน ประตูวัด อันนี้ก็เป็นโรงเรียนวัดไผ่โรงวัวฮะ ครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคนมามารุมมาตุ้มกัน ขายปลาครับ อ่า โอ้
กิโล
โลแก่
นี่ฮะทำปลาขายปลา
ได้แล้วดอน
ร้อยสิบเจ็ดบาทจ้า
สามทอด
เอาหัวไว้ไหม
เอาไว้ลูก เอาเอาผาแก้มให้หน่อย ลืมไป อันเหรอร้อย
ปลานิลเนาะปลานิลตัวใหญ่ ปลานิลว่าฮะเนี่ย
แกะแก้มให้หน่อยลูก
ใช่ไหมฮะปลานิลเออปลานิล
ค่ะประเด็นค่ะคุณลุง
นี่เพิ่งร้อยหนึ่ง
อ๋อเจ้านี้ขายกันปลากันสดๆเลย
ขายสดปลาก็อร่อย
อ๋อเหรอฮะ
ขายไม่แพง
ปลาช่อนก็มีนะลุง ปลาช่อนตัวใหญ่นู่นลุง
เออ
ไปดูปลาช่อนนู่นนู่น
<laughs> นี่นี่นี่ไม่ใช่หมดไปแล้วเหรอเห็นโล่งๆเนี่ย
หมดแล้วค่ะคุณลุง
หมดแล้ว
หมดเลย <laughs> แต่ก็ยังมีเอามาใส่ในถุงอยู่อะไรอย่างนี้ปลานิลหมดเหลือปลาช่อนตัวใหญ่
ปลาช่อนปลาหมอ
อืมปลาช่อนปลาหมอ นี่มาจากบ่อเหรอฮะ
จ้ะ
เออ
ปลาบ้านนี้ดีจ้ะไม่เหม็นไม่เหม็นคาวดินไม่เหม็นคาว
อ๋อ
ปลาบางเจ้าเหม็นคาวนะ
พี่เอาไปแกงอะไรฮะเนี่ย <laughs> ต้มยำอืม
ต้มยำ
ตัวเบ้อเร่อเลย
ดูพี่หั่นไหมจ๊ะ
ทานทานทาน
อ่านี่ฮะปลาสดปลาสดเจ้านี้ปลาสด
จ้ะ อันนี้สองโลสอง
ขายประจำอยู่ตรงนี้เลยเหรอฮะเออ
ใช่ค่ะ
ประจำอยู่ตรงนี้เขาเรียกอะไรหน้าโรงเรียน นี่ขายดีขายดีฮะ เจ้าปลา อยู่โรงหน้าโรงเรียนวัดไผ่โรงวัวครับ ไม่ได้เป็นตลาดใหญ่อะไรครับ มีปลาสดแต่ส่วนมากก็ จะเป็นของรับประทานยามเช้านะมาดูเจ้านี้ ท่าทางขายดีอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ อืม อ๋อน่าทานมาก <laughs> หา
น่าทาน
หาของรับประทานตอนเช้าอยู่ฮะ
อร่อยอร่อย
อ๋อ
ต้มยำสองนะคะพิเศษนะ
อ๋อ มีต้มยำมี หมูเด้งเนาะ
หมูเด้งหมูแดงหมูสับ
หมูเด้งหมูแดงหมูสับ
ลูกชิ้น
อ๋อ
ต้มยำ
นี่ครับ
ไม่ใส่ผัก
ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี๊ยวต้มยำสามสิบห้าพิเศษสี่สิบ แหม
ใส่ผักเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะบีบมะนาวเลยค่ะใส่ชามก่อนนะคะ รอนานแล้วชาม
อ๋อสูตรบีบมะนาวด้วย ขายดีฮะนี่ลูกค้า มีโต๊ะนั่ง
อร่อยไง รับประกันว่าอร่อย
จะเรียกว่าจะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงเรียนได้ไหม <laughs> หน้าก๋วยเตี๋ยวหน้าวัด
ได้ค่ะหน้า หน้าวัดไผ่ค่ะ
หน้าวัดไผ่
หน้าเขื่อนนะหน้าเขื่อนเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขายที่เขื่อนค่ะถ้าวันพระจะมาขายทางนี้วันหยุด
อืม อ๋อ
ต้มยำสองชาม
คือไม่ได้อยู่ประจำ
ไม่ค่ะย้ายไปกับย้ายมาถ้าวันพระจะมาอยู่ทางนี้ค่ะ
ย้ายไปเรื่อยย้ายไปเรื่อยเออ
นี่บีบมะนาวแล้วใช่ไหมคะ
เขาเขาเขาเรียก
อันนี้ไม่ใส่ผักนะคะ
พี่ว่าก๋วยเตี๋ยวเจ๊อะไรฮะเนี่ยมี
เจ๊เดียววัดไผ่
เจ๊เลี้ยว
เจ๊เนี้ยวเนี้ยวนอนหนูอ่าค่ะ
เจ๊เนี้ยววัดไผ่อ่า
อ่าค่ะ ตลาดปลาเขาก็รู้จักกันเยอะ
ก๋วยเตี๋ยวเจ๊เนี้ยววัดไผ่ อืม ยืนผมยืน
อันนี้ไม่ใส่ผักนะคะ
ยืนเรียกน้ำย่อยก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเลี้ยงฟรีก็ได้
เออใจดี
อันนี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะอันนี้นะคะ
คนสุพรรณใจดีเนาะ
อันนี้เสร็จแล้วนะคะ
บอกไม่ใส่ผักไงไม่เลยผัก
เอ้ยไม่เป็นไรต้นหอมหน่อยเดียว
คิวยังยาวคิวยังยาว
อ่าหนูเสร็จแล้วค่ะลูกรอนานขอโทษทีนะ เดี๋ยวค่ะอันนู้นให้ให้ให้แฟนก่อนหรือหนูกินก่อน อยู่ว่า ใส่ผักนิดเดียวแล้วกันเนาะ
ผมสั่งได้เลยไหมฮะเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะได้เลย
อ่าทานนี่บะหมี่ต้มยำเนาะ
เมื่อกี้ใครเอาเส้นเล็กต้มยำนะไอ้ขาว
อ่า ผมเอาบะหมี่ต้มยำเนาะ
เดี๋ยวนะคะ ไวเว้ย
อ่า
อันนู้นอ่าอันนี้ของแฟนหนูนะคะ
นี่ฮะแล้วก็ยังมี มีอย่างอื่นอีกนะครับ
อ่าหนูเสร็จแล้วลูก
มามา
เส้นเล็กต้มยำเนาะ
นี่นี่รอรอใช่ไหมฮะผมผมยืนรอตรงนี้นะยกไปทานเองนะ
ได้ค่ะ เอาอะไรคะ
บะหมี่ต้มยำไงอ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวนะคะ หนูนี่แล้วเหลือใครคะให้บีแล้วเสร็จแล้ว
อ่าเดี๋ยวรอตามคิวฮะรอตามคิว
เดี๋ยวเดี๋ยวช้อนอยู่ข้างหน้าลูก
เส้นเล็กไม่ใส่ผัก
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ของเด็ก
เดี๋ยวก่อนนะคะรอก่อนนะคะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะรอก่อนนะคะ
อื ม
<laughs> เดี๋ยวลืมอีก เดี๋ยวเตือนเตือนเตือนน้าด้วยกัน
เหลือใครอีกเหลือใครแล้วเดี๋ยวทำให้เจ้านี้เลยอ่ะ
เส้นเล็กไง
อืม
เล็กน้ำตัดให้เจ๊
เล็กต้มยำ
ตัดให้เจ๊
ของผมยัง
อยากผัด
<laughs> อ่า
เอาเบียร์นี่ทำมาใส่ก่อน เอาถุงร้อนมาให้มั่งสิ
นี่ผมสั่งบะหมี่เกี๊ยวต้มยำฮะมาชิม รู้สึกว่าที่นี่จะ
ต้มยำค่ะ
สูตรต้มยำเนาะ
เดี๋ยวหนูหนูทำไอ้นั่นเลย นี่ให้เด็กก่อนอ่ะ
ชิมก่อนปรุงป่ะครับเนี่ย ต้องชิมก่อนปรุงนะ
ทานก่อนแล้วชิมก่อนแล้วค่อยปรุงนะคะเพราะบางทีก๋วยเตี๋ยวที่นี่จะกำลังดีอ่ะ
อ่า
บีบมะนาวเลย บะหมี่เกี๊ยว
สูตรมะนาวสูตรมะนาว
ดีเอาอะไรวะลูก
บะหมี่เกี๊ยวพิเศษ สอง
นี่ นี่
มีเส้นของรถแล้วใช่ไหม
เหลือน้ำเหลือน้ำเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะ
อืม
แล้วก็ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ต้มยำไหมคะบีบมะนาวมาเลยลูก
โอเคโอเค
ใช่ครับ
ไม่ใช่ใส่ชามลูกใส่ชามแล้วเดี๋ยวให้บีเลย ให้เจ้านี่เขาก่อน
อืม
มาเสร็จแล้ว
ขายดีจริงๆมายืนอยู่ตั้งนานแล้วยังไม่หยุด <laughs> ยังไม่ถึงคิวผมเลย
นี่ยังนี่ยังดีเมื่อวานนี้ดีฝ่านะ
อ๋อเมื่อวานยังดีกว่านี้อีกเหรอ
ลงเต็มเลย
อ่า นี่อันนี้ของผมแล้ว
โรงพยาบาลมังลี่มาสั่งทีสามสี่สิบ
อืม
ต้มยำนี่ไม่ได้พิเศษใช่ไหม
โรงพยาบาลกินก็แปลว่าหมอ
ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
โอ้ขาดอะไรเปล่า
ก็แปลว่าหมอพยาบาลกินนะเนี่ย
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
เหรียญไม่มีเหรียญไม่มี
เดี๋ยวสั่งไปฉันก็ไม่รู้ใครเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวไม่มีแลกเลยเว้ย แลกไอ้นุชมาสองอันนะ
ไม่มี
แลกไอ้นุชมาสองอัน
เหรียญโคตรยากหาโคตรยาก
พอดีพอดี
โอ้หมูเด้งหมูเด้ง ลูกชิ้น
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเจ๊เดี๋ยวไอ้นี่ก่อนแล้วก็ต่อ
<laughs>
ไม่ทันเลย
อยู่ตรงนี้ถึงกี่โมงคะเนี่ย
เก้าโมงก็หมดแล้วค่ะ
เก้าโมงก็หมดแล้วโอ้
โมงก็หมดแล้วค่ะ
อันนี้นี่ประมาณเจ็ดโมง
ของเจ๊จิ๋มเอ้ยเจ๊แอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้บีให้บีแป๊บหนึ่งก่อนนะคะแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ
ไอบีมก่อน
โอ้เรียบร้อย
หนูหนูใส่พริกไทยให้เขาส่งส่งให้เขากี่ลูกนี่นะคะได้เหรียญเท่าไหร่คะ
อ่า
ไป
อ่าเท่าไหร่ครับเนี่ยของผมชามนี้ สี่สิบบาทอ่านี่ครับ
จะเลี้ยงก็ได้นะ
เออไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจ่ายตังค์นะเดี๋ยวไปนั่งกินตรงนี้นะ เอาตะเกียบตรงไหนครับตะเกียบ
ตะเกียบนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
อ่า
ไอ้บีก็พิเศษ
ขอตะเกียบหน่อยจ้ะ
บะหมี่เกี๊ยวพิเศษมากๆ
นะบี
ขอบคุณ
สอง
เดี๋ยวไม่มีว่ะเดี๋ยวต้องให้
ครับ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แหมป้าใจดีจะเลี้ยงผมซะด้วยเห็นเป็นคนต่างถิ่นมาแต่เดี๋ยวจ่ายตังค์ครับเดี๋ยวต้องจ่ายตังค์ เดี๋ยวมาชิม ไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงนี่ฮะ นั่งอยู่หน้าวัดนะตอนนี้ที่ที่ตรงนี้ต้องเรียกว่าหน้าวัด ในสมัยอดีตหน้าวัดจะต้องอยู่
ทีนี้จ้ะบะหมี่สองแล้วก็เกี๊ยวหนึ่ง
แม่น้ำ มา
ครับแล้วก็เกี๊ยวหนึ่งจ้ะ
นะฮะ คนสั่งกันไม่หยุดไม่ว่างไม่เว้นเลยครับขายดีมาก ถอดแมสกัน อืม นี่ครับหัวหัวหัวแหว่งนะ นี่ครับ นี่ อืม น่าทานไหมครับ อืม หอม อืมชามนี้สี่สิบบาท อืม ไม่ต้องปรุง ไม่ต้องปรุงเลย หมูเด้งครับ หมูเด้ง อืม อร่อย กับบรรยากาศ อากาศหนาวๆประมาณยี่สิบเอ็ดองศาครับ มีผมเนี่ยใส่น่าจะ ไม่คิดว่าประเทศไทยจะหนาวแบบนี้ผมไปน่านผมไปน่านผมยัง ยังไม่เย็นแค่นี้เลย อืม แต่วันนี้ทางเหนือ ก็คงจะหนาวกว่านี้แหละก็คงจะหนาวหนาวกว่าที่นี่แหละ ขนาดอยู่สุพรรณนี่ยังหนาวเลยเมื่อวานออกจากกรุงเทพมายี่สิบสี่องศา ก่อนลงจากรถตรงนี้เมื่อกี้ ยี่สิบเอ็ดองศาเปิดประตูรถลงมา คุณป้าบอกว่าเลี้ยงก็ได้บอกไม่ไม่ไม่ได้ ผมไปไหน คุยกับเพื่อนๆก่อนนะเดี๋ยวนี้ คือผมตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ย ผมจะไม่เคยไปไปทานข้าวฟรีนะ เส้นเขาดีเนาะ เหนียวนุ่ม ผมพูดไงว่าเหนียวนุ่ม คือ เส้นไม่เละอ่ะ เข้าปากไปเนี่ยยังยังรู้สึกว่าเออเป็นเส้น มีความหยุ่นอยู่แต่พอเคี้ยวไปแล้วมันก็นุ่ม น้ำซุปร้ายมาก อย่างนี้ต้องเรียกว่า หวานในน้ำซุปอ่ะ ไม่ได้หวานจากการปรุง พูดต่อเมื่อกี้นี้ คือตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ย จะเรียกว่า เป็นจรรยาบรรณนะแล้วผมคิดว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนก็คงจะเป็นอย่างผมนี่แหละ ไม่งั้นจะถูกมองว่าเออถือกล้องไปแล้วก็ไปขอเขากินฟรีอะไรอย่างเงี้ย อย่างคลิปก่อนหน้านี้ ที่ผมไปทานสเต็กร้านไฮโดรโปนิกเนี่ย เพื่อนๆคงดูแล้ว พี่ผู้ชายที่เขา เอานู่นเอานี่ให้เนี่ยตอนนี้เต็มหลังรถผมเลย คิดค่า อาหารสเต็ก มันเจ็ดร้อยกว่าบาท
ก็พูดงาน
หรือแปดร้อยเนี่ย ผมให้แบงค์พันบอกน้องน่าจะเป็นลูกชายบอกว่า
เออว่าขาดเลยครับ
ไม่ต้องทอน แล้วจริงๆแล้ว
หลวงพ่อพ่อกูเนี่ย
ผมว่า เงินทอนที่เหลือเนี่ยมันยังมากกว่ามูลค่าที่พี่เขา
เออไม่ไม่ได้ก็ไปทำงานบ้านกู
ให้ ขนุน
เออกูทำบ้านอยู่
ให้มะนาวให้ผักแล้วนี่ยังบอกนะว่า เดี๋ยววันกลับเนี่ยให้แวะจะให้พันผักอะไรไปปลูก ไปปลูกไว้ทาน
น้ำที่อยู่ไงแต่น้ำท่วมเลยไม่ได้ทำเวลาพอ
ที่จริงจะให้เอามาเลยแหละแต่ผมบอกมันไม่มีที่ในรถไม่มีที่ใส่เดี๋ยวมันไปอยู่กับผมมันจะ
พี่คงพี่คงเทียบไปเลย
มันจะตายก่อนหรือเปล่าถ้าเอาไปนาน ผมบอกว่ามูลค่าเงินทอนที่เหลือ มันยังน้อยกว่าที่พี่ให้นะผมหมายถึงน้ำใจนะ น้ำจิตน้ำใจ
รถมันท่อเธอไม่เป็นเงี้ยเลย
แล้ว เท่าที่คุยอ่ะ เขาไม่ได้ให้เฉพาะผมนะ ลูกค้าท่านไหนมาเขาก็เนี่ยมีมะนาวเขาเด็ดให้
เดี๋ยวรอก่อน
เห็นไหมฮะเขาปลูก ต้นมะเขือเทศพันธุ์อะไรอ่ะ ปลูกให้คนเด็ดนะปลูกตามรายทางปลูกริมโต๊ะเลยบอก
ไม่เลย
เด็ดทานได้เลย
เมื่อวานก็ไปจับพลังกันที่
อืม อร่อยมาก
เฮ้ฮะ ฮะ สี่ทุ่มเมื่อคืนเนี่ย เล่นเหลือ เออนั่งกินเหล้ากินเบียร์
สี่โมงแล้ว เจ็ดโมงสี่สิบเอ็ด เดี๋ยวจากตรงนี้ จริงๆอ่ะผมตามหา จะไปใส่ ให้จบจะไปจบคลิป ที่ไปซื้อปลาสลิดป้าจิตนะฮะ ก็คืออยากจะดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นว่าที่เขา ตัดหัวปลาเนี่ยจะเป็นชุมชนอยู่รอบๆวัดนี่แหละ ตัดหัวปลาควักไส้ปลาสลิดอ่ะ
ของของผมได้อย่างที่ใช้ถุงอ่ะ
ซึ่งปลาสลิดสองพี่น้องเนี่ย จะเป็นวงจรฮะ รู้ทำกันในชุมชน อย่างในวัดคือสถานที่ขายซึ่งวัดก็ ให้มีการค้าขายมาสามสิบกว่าปีแล้วที่ป้าจิตบอก
เออ
แต่ว่าโดยรอบวัดเนี่ยก็มีการรับปลาสลิดมาก่อนที่จะไปขายได้ก็ต้องมีการตัดหัวควักไส้ ที่เพื่อนๆอาจจะ
กูเพื่อมาต้องผ่านเนี่ย
พูดกันว่ากินปลาสลิดอะไม่เคยเห็นเลยว่าหน้าตาปลาสลิดมันเป็นยังไง
เขาบอกให้เต็มหมดแล้ว เออ
เพราะว่ามาก็
เขาเพื่อเปลี่ยนการด้วย
โดนตัดหัวไปแล้ว
โอ้หัวไหม้หมดเลย
อร่อย
เปลี่ยนการใช้การอื่นไม่ได้ไงวะ
ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ รสชาติบ้านๆ
ใช่ พันกว่าบาทนะ กูก็ว่าอยู่
เดี๋ยว ไปจ่ายตังค์
ทำทำให้ดีเรียมเลยนะ
คุณป้าสี่สิบบาท
เพื่อนนั่งเรือบ่อย
แล้วเดี๋ยวพาเดินดูอีกนิดนึงแล้วก็ปิดคลิปไปเลยนะครับเพื่อนๆครับ
ๆแล้วเราไปจ่อไอ้ที่ไหนได้วะ
ส่วนเรื่องปลาสลิดที่ว่าเนี่ยก็ดูอาจจะคลิปออกไปแล้วก็ได้นะฮะคลิปออกก่อนคลิปนี้
แล้วไปจอดสายมือที่ไหนได้วะ
นะครับเป็นคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกด
พูดใช้สายมือด้วย
subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับครูตั๊กกับโดโด้ไม่มายังนอนอยู่ นะฮะ เดี๋ยวไปเจอครูตั๊กกับโดโด้ตอน ทานข้าวเช้าของที่พัก ที่บ้านริมนา บ้านริมนา สองพี่น้องสุพรรณบุรี ไปก่อนครับกับบรรยากาศ กำแพงวัดไผ่โรงวัวซึ่งตอนนี้ปัจจุบันนี้เป็นหลังวัดแล้วในอดีตนี่คือหน้าวัด เพราะว่าคลองพระยาบรรลืออยู่ตรงนี้ แม่น้ำ อะไรท่าจีนนะ แม่น้ำที่มีหลายชื่อนะอยู่ตรงนี้ ครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ จ่ายตังค์ครับ <laughs> อร่อยมากครับอร่อยมากครับสี่สิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงสาวเก็บตังค์
จ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ก่อน
จะเลี้ยงก็ได้นะ
<laughs> โอ้ไม่ละครับไม่ละครับ <laughs> สี่สิบบาทนะครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ หนูเสร็จแล้วลูกอ่ะ
ขอบคุณครับ
เหลือของใครบอกมาเลยนะคะสาว
นี่ครับ เอารองเท้าหล่นรองเท้าหล่น <laughs> รองเท้าหล่น รองเท้าหล่นครับ อ่า ครับขึ้นรถแล้วครับบ๊ายบาย